เบิ่งบ่นี่ฝนสิตกบ่นี่ กำลังมืดมาสิมาฮอดบ่นี่ กำลังตั้งเค้ามา ฟ้ากำลังฮ้องพำพำ จากเมื่อคืนมาก็ตกอยู่เมื่อคืน กลับมาแต่กรุงเทพ มาฮอดตีหนึ่งฝนแฮงเติบอยู่ มื้อนี้สิมาอีกบ่นี่ฟ้าแดงย้านแต่ลมแล้ว ย้านแต่ลมละมา ฟ้าแดงอยู่ทางพี้ ตั้งเค้ามาสิมาฮอดบ่ ท่าลุ้นกัน แต่ฝนก็ไคอยู่คันบ่มีลม ย้านแต่ลมแรง คือมื้อนั้นก็ตก ก็ไปเอาทาง บ้านนกเต็นบอกว่าหลังคาออกห้าสิบกว่าหลังคาลม ตกก็ตกแต่ฝนเด้ออย่าเอาลมมาทางพี้เด้อ ลมก็พอดีพองาม อ่า ท่ารอลุ้นเบิ่งว่ามันสิมาบ่ฝน อ่า เจริญพรเด้อ